สวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบวันนี้ก็มาพบกับรถแมคโครกระบี่นะครับ มาอยู่กับอาน ดับตอมอพี่น้อง กำกับโดยสุเล็ก น้องเล่ ยังไล่ตอนเลยไหมด้วยแหละ
ฮะ
ยังไล่ตอนเลยเหรอ
ตอนเก็บก็บุญ
เอากลับมา
วันนี้ไม่เสร็จ
ฮะ
อยากส่งน้ำมันวันส่งมันก็เสร็จ
อืม อืม
เด็งต้นซะนี่ครับ
โอ้ อ๋อ ไล่ต่อเลยเนาะ
เด็งซะเด็งอะไรก็ลงโลกเกลบมาจาก
อืม
ห่านครบทางนู้น
อ่าน อืม
โลกเกลบมาคนโลจะก้งนี้ เดี๋ยวเราทำไปตัวเลยนี่
อืม อืม ตอมอก็เลยหมดเลยเหรอ
มันเก็บไปหมดเลยตรงนั้น
อืม
คุณเจียมนี่เลย
อืม
ซะเตรียมมาถึงนั้นลงเลยไง
อ๋อ
ซะทำได้รูป
อ๋อก็อ๋อมาตึงกันลุงร่วมเลย
รวมเลยใช่
ก็วัดไปแล้วเนาะ
วัดเลย
ไอ้นั้นตั้มแต่ว่าตั้มตานกันเฉยๆแต่ว่าต้องไอ้ตาปูนไม่หมดแล้ว
ถ้าตั้งเฉยๆมัน
อ่า
นี่เดี๋ยวนาทีก็นั่นทีหลัง
อืมอันนี้ดับอย่างเดียว
จับอย่างเดียว ก็มีโครงการวิ่งยินคุณมาใช้ในอย่างนี้
อ๋อ
ยินคุณยิน ไก่ร่าง
อ๋อ
กูตาในเบอร์
อ๋อยี่ตาร่างใช่ใช่
กูตาในเบอร์
กี่จันนะตามจัน
ตาซ้ำจัด
เป็นละเล่นน้ำมือ
อก ตาเด่นนะ
ตรงไหนเลยแต่ก็ตั้มจำปิ้งกันเนาะ
อะไรก็
แต่ว่าเดินโอ้ลุงมา ตรงนู้นไม้ว่าเตะกลางวัดเนาะเนาะ
นี่ไม่
อ่า
เจ้านี้
จ้ะ
นี่ก็บอกอยู่
เห็นแปลงงานก็เรามาย่างแล้วเดี๋ยวก็คงนั้น
ไอ้เลย
ใจรุ่นนาอยู่เห็น
กล้องไอ้นู้นเนี่ย
ก้องไก่อ่ะ คนมัดออกไหม
นั่นจะดี
อ๋อเตไหนอ่ะ
ไอ้นู่นจะดี
เตนี้เตในท่าเออ
ไอ้ด้านี่
อืม นาเล่คนนี้รถติดเออ
ไม่กู้ยังไม่รู้ตาย
อ่า รุ่นนายังไม่เฟื้อเนี่ยยายไปได้แก่
โอ้ครับกุ้มจัดเลยนะกุ้งจัดนะ
ๆผมจัดไหม
สุดยอดเลย ภาพคมจัดนะครับตอนนี้ ไอ้ไต่ทำ จริงจากตั้งเขาครับ
<laughs>
จากสวนท่องเที่ยว
ครับผม
สถานท่องเที่ยวครับตรงนี้ ตอนที่ไม่มาก็มาดูได้เลยนะครับ
อืม ครับ มอต้นวิว
อ๋อต้นวิว
มาเที่ยวได้นะครับเป็นคาเฟ่ร้านอาหาร บรรยากาศสบายเนาะทุกเล็กเนาะบรรยากาศบาย
สบายครับบรรยากาศสบายครับ เหมาะมากับครอบครัวหรือมากับแฟนนะครับ
ครับ
ได้หมดเลยครับ นี่ที่สถานที่จอดรถเรียบร้อย ยากไหม
ฮะ
ยาก
ยังอยู่ในเปล่าหลวงกัน ลองเลย
ขึ้นบ้านไหมเดี๋ยวเลย
เดี๋ยวหน้าหวาดปีไม่หลุดตั้นไม้
เออท่านไหนปีไม่เยอะอย่างนี้
ครับ
ขึ้น
นั่นนี่ว่าถ้าว่าเต็ดได้ปีไม่ดีอะตัน
นะ
จังกันนั่นเร่งอย่างนี้เหรอ
อย่างนี้ทำ
จัง ผู้รับเหมาโครงการ
บ้านมาท่านนี่นะ
ครับ ทำแล้วตอนมาตันเนาะ
เออทำทีเดียวเลย
โอ้ ยังเก่าจริงกูมาดูนี่เนาะ
นะ
ก็นั่นรอยตามเลยเลี้ยงมันเนาะ
โอ้ สาวต้องรอยอยู่
คงกีก็เกือบเลยแหละ
เกือบเลย
ไม่จะแตกต่างแต่เลยเนาะ
ไปยังนิดเดียวอันนี้รอยตามดีกว่าแล้ว70%
มันยังรอยตามรอยออก200 210วันนี้ยัง210เป็นเนาะ
ไม่มันเกี่ยวว่า เด็กต่อไปที่เขาจะทางรถนี้ไปเป็นเลย ต้องรอยอ่ะกินยา
ป้ายา
ยกครับ
แบกยา
ว่ามา ว่าตัวตั้งการอะไรให้ดูเลย
ดับแล้วก็เอาสระน้ำสำเร็จรูปมาลงพี่น้องนี่ ทำพระ ที่ด้านล่างมอต้นวิวนะครับ สถานท่องเที่ยวก่อน กาวอ่าวนางนะครับ ทำเป็นสระน้ำ ทำโดยทีมงานผู้ใหญ่สอนนะครับ ผู้ใหญ่สอนนะครับ วันนี้ผมก็ได้มีเวลามาเยี่ยมเยียนนะครับ ช่วงบ่ายก็ไปทำงานต่อนะครับพี่น้อง น่าจะอยู่ตรงนี้อีก 2-3 วันพี่น้อง อันนี้ ต้นปลายเกี่ยวขอให้บอกนะครับทำได้หมด ขอให้บอกเลยนะครับ ชั่วโมงบินเยอะนะครับ ขับรถมาประมาณ10 กว่าปีแล้วตั้งแต่เด็กๆเลยพี่น้อง เมื่อก่อนเป็นออยเลอร์อยู่ สวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบวันนี้มายกเสาเข็มนะครับ โอ้ สบายสบายพี่น้อง มีอยู่3ต้นตรงนี้ ยกไปเรียงไว้ตรงนู้นหมดเลยพี่น้อง ลงไปแล้วลงไปแล้วพี่น้องลงไปแล้ว ร็อกกี้ร็อกกี้พี่น้อง ไว้บรรทุก คูโบต้า5 ตันนะครับตัวนี้ ร็อก195วางไว้ก่อนพี่น้อง ฝนตกทั้งวันเลยพี่น้องวันนี้ เคลียร์เบลออกก่อน ไปดูแลไปแก้แล้ว เก่งเว้ยตอน ยอดภูเขาเลยพี่น้อง งานวางตอหม้อ ตื้นรูปสระ เดี๋ยวนี้ก็ ใส่ปูนหมดเลยพี่น้องแล้วก็ด้านล่างก็รองหินใต้ล่าง บรรยากาศดีมากพี่น้องเป็นร้านอาหารนะบน ร้านอาหารมอต้นวิว โอเคพี่น้องนั้นคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับฝากกดติดตามไปด้วยนะครับช่องรถแมคโครกระบี่สวัสดีครับ